ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณโรงเรียนทุกโรงเรียนที่มาอบรมวันนี้นะครับ ที่ สมัครเข้าโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเนี่ยเราไม่ได้บังคับนะครับ แต่ว่าทุกคนต้องสมัครใจ เราเอาครูผู้บริหารมาอบรมเพื่อไปถ่ายทอดให้ให้กับเด็ก แต่ทำไมเราต้องเอาผู้บริหารครูมานะครับ ถ้าเกิดท่านผู้บริหารไม่เห็นความสำคัญ ครูไม่เห็นความสำคัญ เราไปประจักษ์ถ่ายทอดเด็ก มันก็ไม่ได้ความรู้จริง มีคนหลายคนมามาอยู่ร่วมกัน อาจจะวุ่นวายหน่อย มันไม่สบายเหมือนที่อยู่บ้านนะครับ เรามาปฏิบัติธรรมด้วย ปฏิบัติใจด้วยทำยังไงให้มาอยู่ให้ดีนะครับ
อยากจะเห็นภาพนะครับ คือน้ำเหมืองไหลตลอดปีนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ดีใจที่ได้มาเจอครูผู้รักชาติรักแผ่นดิน แม้เป็นผอ.แม้เป็นครูก็เสียสละมานั่งเรียนย้อนอายุไปเป็นเด็ก <laughs> การพัฒนาการศึกษาโซนตะวันออกเอเชียตะวันออกเราเนี่ยนะรวมทั้งพุทธเจ้าเนี่ยเป็นแนวทางเดียวกัน สิ่งที่เด็กยุคนี้ ไม่ใช่แค่เด็กยุคนี้นะยุคไหนๆคนทุกคนในโลกนี้ควรจะเรียนรู้อยู่สองเรื่องหนึ่งคือเรื่องของชีวิตตัวเอง เราจะสอนเด็กอย่างไรให้รู้จักกับการปฏิวัติการกับการปฏิบัติชีวิตตัวเอง รับผิดชอบในชีวิตตัวเองและรับผลแห่งการตัดสินใจและการใช้ชีวิตของตัวเอง ต้องรับผลมาด้วย เรื่องที่สองคือรู้จักโลกนี้ให้ดีพอ ถ้าเขาเรียนรู้จากโลกนี้ดีพอ เขาก็จะรู้วิธีการที่จะปฏิบัติต่อโลกนี้อย่างไร จะใช้ดินน้ำฟ้าอากาศ จะใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างไร จะใช้แบบรู้คุณค่าหรือจะใช้แบบขุดรากถอนโคน ก็ขึ้นอยู่กับ การศึกษา วันนี้ก็อยากจะชวนพวกเรามาเรียนรู้ว่า ถ้าอยากจะให้คนเนี่ยรู้จักชีวิตรู้จักโลกเนี่ย มันจะผ่านเครื่องมืออะไร เครื่องมือนี้เป็นหลักธรรม เป็นเรื่องที่ยาก แต่สามารถเข้าใจได้ พระพุทธเจ้าหรือในหลวงรัชกาลที่เก้าไม่เคยสอนในสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ รู้ได้และเห็นผลได้ไม่จำกัดการ นี่คือการศึกษาที่แท้จริง ทำอย่างไร เด็กเราจะรู้เท่ารู้ทันเรื่องนี้ได้ แต่ไม่ลืมรากเหง้ากำพืชของตัวเอง นี่เป็นเรื่องสำคัญมาก
สิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะฝากไว้อย่างนี้ครับว่าเราต้องเก็บเกี่ยวความรู้ต่างๆ เรารู้อยู่แล้วว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นยังไง แต่เราไม่ได้ปฏิบัติครับ ถ้าเกิดเราได้นำความรู้ตรงนี้ไปไปไปปฏิบัติ มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ ไอ้ตรงนี้แหละครับที่ สำนักเขตที่มาอบรมวันนี้เราอยากให้ พวกเราผู้บริหารครูเนี่ย เอาไปสู่โรงเรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ
นั้นถ้าเรายึดถือความพอเพียงแบบอารยะเกษตร เขตของเรานี่อยู่ในอาณาจักรหริภุญชัย มันมีอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่มาก่อนมากมาย ตัวเลขาสพฐเองท่านก็บอกว่าอาจารย์ ถ้าเราจะรู้จักอารยธรรมเนี่ยแต่ละโรงเรียนเขาต้องสืบค้นกันเองว่า แต่ละโรงเรียนเขามีรากฐานวัฒนธรรมที่เป็นอารยะ อันนี้แหละคือสิ่งที่พระมหากษัตริย์ไทย พระองค์เนี่ยเตือนว่าเราอย่าเดินตาม อย่าพัฒนาเด็กให้เก่งตามหายนะธรรมเลย โลกตะวันออกสอนให้เสียสละใช่ไหม พระพุทธเจ้าทิ้งเมืองเสียสละไปบวชถือความพอความพอ พอแล้วมีผ้าสามผืนมีบาตรหนึ่งใบเป็นเครื่องเลี้ยง ชีวิตแล้วก็สร้างอารยธรรมไปทั่ว ทั้งเอเชีย บ้านเราก็รับอารยธรรมมา อารยธรรมตะวันออกนี่สร้างวัด สร้างอาหารสมบูรณ์เรียกว่าสัปปายะสถาน
ในฐานะที่เป็นน้องน้องใหม่แล้วก็ได้เข้ามา เห็นความเข้มแข็ง เห็นความเอาใจใส่นะคะของของคุณครูทั้ง ยี่สิบสอง โรงเรียน ทุกคนยอมนอนที่นี่ เข้ากิจกรรมตื่นตีห้าทำสารพัดทุกอย่างซึ่งหลายอย่างเนี่ยไม่เคยทำและทุกคนทำด้วยความ เบิกบาน ความสนุกสนานความสนใจนะคะ เพราะฉะนั้นแอนเชื่อว่า รอดค่ะ อารยะลุ่มน้ำลี้เกิดขึ้นได้แน่นอนจากทุกๆท่านแค่รุ่นหนึ่ง
ปูทะเลมหาวิทยาลัยค่ะเริ่มจากไม่มีอะไรเลยนะคะเริ่มจาก อาคารที่เป็นที่เก็บขยะ อาจารย์ยักษ์แค่ตั้งใจว่าจะนำเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะมาสอนให้กับเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ ซึ่งเราก็รู้ว่าเขาอาจจะเกิดไม่ทันในหลวงรัชกาลที่เก้าแต่สิ่งนี้และปรัชญานี้ค่ะมันเป็นความจริงค่ะ มันรอดได้ยังไงเราจะไปต่อได้ยังไงไปต่อที่เด็กค่ะ โชคดีมากที่สามโรงเรียนวัดวังหลวง น้ำดิบพิทยาคม บ้านไม้ตะเคียน แพ็คมือกันอย่างแน่นมาก และเป็นต้นแบบของสามโรงเรียนในหนึ่งร้อยสองโรงเรียนอารยเกษตรที่สมัครเข้าไป และได้รับการคัดเลือกรอบแรกนะสมัครไปพันกว่าคัดเลือกมาหนึ่งร้อยสองเขาเป็นสามโรงเรียนที่บอกว่าเขาจะไม่ไม่ทิ้งกัน แล้วเขาก็ยังไปต่อด้วยการบอกว่า ถ้าจะทำทั้งลุ่มน้ำลี้มีแค่สามโรงเรียนไม่รอด ต้องดึงมาทั้งหมด สี่สิบเอ็ด โรงเรียนบวกอีกสองของสพปสพม นั่นคือใจเขาและเขาเห็นภาพรวม
พึ่งตนเพื่อชาติรุ่นสองนะคะ แล้วก็เป็นครูปฏิบัติการลุ่มน้ำลีนะคะ คิดว่าลุ่มน้ำลีของเรานะคะทำได้แน่ค่ะ เพราะว่าได้เห็นพลังของสามโรงเรียนนำร่องนะคะ มาตั้งแต่ร่วมการร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาทั้งครูทั้งนักเรียนเนี่ย ตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตอนนี้เป็นระยะเวลาที่เราร่วมงานกันมาเกิน หก เดือนแล้ว เราเห็นพลังของเขาตลอด คิดว่าวันนี้ค่ะ พลังนั้นเนี่ยก็จะส่งต่อมายังอีก ยี่สิบสอง โรงเรียนตรงนี้นะคะ แล้วก็อีก ยี่สิบ กว่าโรงเรียนในรุ่นหน้าด้วย สิ่งที่เราเรียนรู้ร่วมกันใน สาม วันที่ผ่านมาเนี่ย เชื่อว่าทุกท่านจะมีแรงบันดาลใจ แล้วก็จะมีพลังใจในการที่จะกลับไปต่อสู้เพื่ออนาคตของชาติ ทำให้ คนรุ่นหลังของเราเนี่ยเขาได้รับพลังอันนี้เพื่อที่จะรักษาแผ่นดินของเราต่อไปค่ะ
การที่จะฟื้นวัฒนธรรมที่เป็นอารยะขึ้นมานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วโคกหนองนาเป็นเพียงเครื่องมือนะครับ มันต้องทำอะไรมากกว่านั้นเยอะ คำว่าวัฒนะหรืออารยธรรมเนี่ยหมายถึงวิธีคิดที่มันเป็นสัมมาทิฏฐิ ทำยังไงคนจะมีวิธีคิด way of thinking เนี่ยเปลี่ยนมาแก้ไขมิจฉาทิฏฐิมาเป็นสัมมาทิฏฐิให้ได้เราจะอยู่กับโลกอย่างกตัญญูต่อโลก กตัญญูต่อมนุษย์ สามัคคีกันในหมู่มนุษย์ นะและโลกใบนี้คำว่าวัฒนธรรมจึงมีนัยยะทั้งตั้งแต่เกิด เลี้ยงดูลูกให้เติบโตมาอย่างไรให้การศึกษาแบบไหน เป็นอารยธรรมอย่างหนึ่ง กินอยู่ของใช้ประจำวันเสื้อผ้าอาภรณ์มันสะท้อนความเป็นอารยะ ของเรา หรือแม้แต่ความเชื่อความศรัทธาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิหรือเป็นสัมมาทิฏฐินั่นเป็นอารยธรรม ทั้งสิ้นถ้าไม่ใช่อารยะมันก็เป็นหายนะนั่นเองเพราะฉะนั้น เราจะสร้างลุ่มน้ำเนี่ยให้มันกลับมาเป็นสปายะสถานด้วยอารยธรรมของเรา อันนั้นก็ต้องต่อสู้ยาวนานท่านต่อสู้กันมาแล้วแล้วเราก็จะมีสปายะทั้งหมดไม่ว่าอาหารก็จะง่าย ดินก็จะดีน้ำก็จะดีแม่น้ำจะกลับมามีชีวิต เราก็จะเริ่มไปฟื้นแม่น้ำไปทำฝายที่ถูกต้องเราก็จะไปเรียนรู้ด้วยกันผมก็ตั้งใจจะมาเรียนรู้ที่นี่ด้วยเพราะว่าแม่น้ำแต่ละสายมันมีความรู้ที่ต้องค้นหาพระเจ้าอยู่หัวท่านตรัสว่าเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่สองอย่างสองอย่างนี้จะทำความเจริญได้ แต่ต้องมีความเพียรนี่ข้อหนึ่ง แล้วต้องอดทนนี่ข้อสอง ต้องไม่ใจร้อนนี่ข้อสามนะต้องไม่พูดมากนี่ข้อสี่ ต้องไม่ทะเลาะกัน นี่ข้อห้า นะถ้าทำโดยเข้าใจกันเชื่อว่าทุกคนจะมีความพอใจได้ คำว่าลุ่มน้ำง่ายๆนิดเดียวอะตรงนี้เรียกว่าสันปันน้ำ พื้นที่จากสันปันน้ำไปชนลำน้ำ ทั้งหมดจนถึงปลายเลยเขาเรียกมันว่าลุ่ม พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเอามาคำนวณออกเราก็จะรู้เลยอ๋อ น้ำที่ไหลลงทั้งหมดไหลลงที่เดียวกัน พื้นที่รวมทั้งหมดเท่าไหร่จึงเรียกว่าลุ่มน้ำ เอาที่ผมเล่าทั้งหมดเอาไป ทั้งเขียนทั้งปั้น ลงใน บนผืนดินหนึ่งล้าน ตารางมิลลิเมตร แต่ว่าขอให้ทุกท่านปั้นนะปั้นลุ่มน้ำลีด้วย แล้วก็ปั้นอ๋อสันเขาตรงไหนต้นน้ำ ที่เขาอยู่ต้นน้ำก็ปั้นเลยบนที่สูงโรงเรียนตั้งอยู่ตรงไหนชาวชุมชนอยู่ตรงไหนลำน้ำไหลไปไหนแล้วก็ย่อส่วนมาท่านจะทำอะไรในโรงเรียนและในหมู่บ้านของท่าน ในพื้นที่กระบะทรายเนี่ยแล้วใส่ท่านจะทำอะไรที่ไหนอย่างไร ให้มันได้เก้าขั้นตอนเนี่ย
มันจะมันมันจะบ่ทึบมันจะพรุนน้ำมันก็จะค่อยซึมออกไป
มาเรียนรู้ที่มาที่ไปของการอารยเกษตรครับที่ที่ท่านได้มาสืบทอดสานต่อจากพระราชดำริทั้งรัชกาลที่เก้าแล้วก็รัชกาลที่สิบครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลย
เรียนเสร็จแล้วก็นำมาพัฒนาท้องถิ่นหรือหมู่บ้านของตัวเองหรือครอบครัวของตนเองถึงจะไม่ได้ร่ำรวย ก็อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
จัดทำโมเดลนะครับ ได้เห็นรูปแบบโมเดลที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ สิบ ขั้นตอนในการลงแปลงนะครับ แล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติจริง และสร้างความสามัคคีนะครับ
ผมก็คิดว่าการมาทำงานที่เนี่ยมันมีคุณค่ามาก สิ่งที่ฝากเอาไว้ให้ท่านลองศึกษาเนี่ยมีแค่สองด้านเท่านั้นเอง ด้านที่หนึ่งคือด้านภูมิศาสตร์ อีกด้านนี้คือเรื่องของมนุษย์และ อารยธรรม ผู้นำด้านการศึกษาผู้นำด้านทุกศาสตร์ก่อนจะตั้งเมืองก่อนจะสร้างบ้านแปลงเมืองเขาจะต้องรู้จักภูมิศาสตร์เป็นอย่างดีเยี่ยมก่อน งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดินเรื่องของน้ำเรื่องของทิศทางของการพัดพายุร้อนพายุฝน แล้วก็ แสงอาทิตย์เป็นยังไง นี่คือมิติทางภูมิศาสตร์มนุษย์จะอยู่กับ โลกใบนี้จะต้องรักษาอะไรไว้จะต้องไม่ทำลายอะไรนี่คือด้านที่หนึ่งด้านที่สองเนี่ย มนุษย์และอารยธรรมก็คือเรามีความเชื่ออะไรที่เป็นสัมมาทิฏฐิมีความเชื่ออะไรที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็ต้องลดมันอะไรที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็เพิ่มมัน เราต้องค้นหาสิ่งที่เป็นอารยธรรมในมิติต่างๆเรื่องการอยู่ เชื่อว่าที่นี่มีงานสถาปัตยกรรมการสร้างที่อยู่อาศัย หรือแม้แต่ความเชื่อความศรัทธาเขาสร้างเครื่องบูชามาจากอะไรในสมัยหริภุญชัย มนุษย์จึงอยู่กันมาเป็นพันปีโดยไม่ทำลายโลก ผมขออนุญาตเล่าทั้งทฤษฎีเก่าและทฤษฎีใหม่ที่พระเจ้าอยู่หัวสร้างขึ้นเนาะทฤษฎีเก่าคืออะไรถ้าจะหยุดการชะลายหน้าดินแล้วทฤษฎีใหม่ที่พระเจ้าอยู่หัวทำจนได้รางวัลที่หนึ่งของโลกสองรางวัล อยากให้นักเรียนทุกคนในประเทศไทยอยากให้ครูทุกคน ประเทศไทยภาคภูมิใจแล้วศึกษา วิชาว่าด้วยดินของประเทศ ในฐานะที่เรามีกษัตริย์ได้รางวัลที่หนึ่งเรื่องดินโลก แล้วก็มอบรางวัลให้กับทุกประเทศในโลกเป็นรางวัลคิงภูมิพล ดูความรุนแรงของการกัดเซาะมันมีสามระดับ ระดับที่เบาที่สุดเนี่ย ที่ท่านยืนอยู่เนี่ยฝนก็จะตกแล้วกัดเซาะลงมาเป็นชิ้นๆเป็นแผ่นๆเลยที่ผิวมันเนี่ยเขาเรียกมันว่า sheet erosion นั่นอันที่หนึ่ง ขั้นที่สองมันลึกลงไปอีก ก็จะเห็นเป็นริ้วๆเป็นร่องเล็กๆนั่นน่ะเริ่มรุนแรงขึ้นอีกนิดนึง อันตรายเริ่มเกิดแล้วเขาเรียกมันว่า ริวริวที่แปลว่าริ้วนี่แหละ rill erosion ผลของมันก็คือ ทั้ง sheet ทั้ง rill erosion มันจะทำให้เกิดตะกอนขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปตกค้างอยู่ตามหนองน้ำทำให้แม่น้ำลำคลองหนองน้ำตื้นเขินอันนี้อันตรายเกิดในบ้านเราร้อยแปดล้านไร่ เราต้องช่วยกันให้ครูสอนผู้ปกครองสอนเด็ก แล้วช่วยกันหยุดมันให้ได้ จุดที่ผมยืนอยู่เขาเรียกว่าอะไรครับ ห้องห้วยเออห้องห้วย ภาษาเมืองห้องน้ำ ทุกลุ่มน้ำทุกภูเขาทุกแผ่นดินจะมีห้องน้ำจะมีร่องน้ำอยู่อย่างนี้ งานที่เราจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับร่องน้ำอยู่ที่กลุ่มที่หนึ่งครับกลุ่มฝายเอาปรบมือให้กับงานวิจัยของกลุ่มฝายนะครับกลุ่มที่หนึ่งแล้วถ้า พื้นดินมันราบดีเป็นปกติอยู่คนไปตัดต้นไม้ออกหมด แล้วมันไม่เคยมีร่องฝนมันชะจนเกิดร่องอันนี้เขาเรียกมันว่าการพังทลายของหน้าดินอย่างรุนแรง เป็นร่องลึกจึงเรียกภาษาอังกฤษว่า gully erosion อันเนี้ยถ้ามันไม่เคยเกิดมาตามธรรมชาติแล้วไปคนไปตัดต้นไม้ไปปลูกอะไร ไอ้ปลูก ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเช่นปลูกยางปลูกมะม่วง ป่าต้องเกิดในบ้านชาวบ้านทุกบ้านและป่าต้องเกิดในป่าและต้องมี ห้องเรียนในป่าหรือที่เรียกว่าห้องเรียนธรรมชาติแถมให้ด้วยอีกสักงานรับไหมขอรับ เพราะนั้นทุกงานจะต้องประกอบไปด้วยสามเรื่องหนึ่งประโยชน์สูงสองประหยัดสุดสามศิลปะเป็นมงคล ศิลปะนี่แหละนำมาซึ่งมงคล ก็จะเกิดเป็นอารยธรรมขึ้นในโรงเรียน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ครับที่พี่ๆมานะครับได้รับผ้าพันคอหมู่ละหนึ่งสีนะครับก็เปรียบเสมือนต้นน้ำกลางน้ำปลาย